ครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Kao Freedom เหมือนเดิมนะครับหลังจาก ห่างหายจากการ ลงคลิปไปนานนะครับ วันนี้ก็มีโอกาส ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆชมกันเองนะครับ ได้มาเหมาบ่อตรงนี้ครับของ ของลุงข้างๆบ้านนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับตรงนี้ เหมาเขาในราคาแปดร้อยบาทนะครับ เป็นปลาน้ำหลากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะมี ปลาให้เราได้คุ้ม ค่าหรือเปล่านะครับแปดร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วแล้วก็มี หลานกำลังเล่นน้ำสบายอยู่ทางนู้นเลยนะครับ เวลาเก้าโมงเช้านะครับตอนนี้ หนาวนะครับ หน้าหนาวด้วย แต่พอแดดออกมาก็ช่วยได้นิดนึง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เราจะได้ปลาตาม ที่คาดไว้หรือเปล่า สระนี้เหมาในราคาแปดร้อยนะครับ น้ำก็เยอะอยู่ ตอนนี้ก็ ติดเครื่องสูบน้ำมาได้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่ามัน จะออกมาเป็นยังไงผลลัพธ์จะดีหรือเปล่านะครับแต่ก็มีปลาบ้วนๆอยู่บุ้ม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 อยู่นะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับผม ครับบ้านครับ มื่อนี้ผมคิดว่ามันสิได้ปลาหลายอยู่บ่ สัมผัสเบิ่ง สิสิได้ปลาจักประมาณจักกิโล
สี่กิโลครับ
ฮะจักกิโล
สี่กิโล
<laughs> สี่กิโล อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์จากเมื่อคืนนะครับ
เปิดให้แน่ เปิดให้แน่
ผลลัพธ์จากเมื่อคืน
โอ้นี่ไปหาประเภทประเภทจมบ่ ไม่จมเนาะ ปล่อยเมื่อคืนนี่ปล่อยให้ปล่อยให้เขาเออ เออ บ่เมื่อคืนให้ปล่อยผีให้เขาไหน เมื่อคืนนี่ปล่อยเจ้าของเนาะเบิ่งอัน หมอลำ
อ้าวอ้าวว่ายน้ำว่ายน้ำเบิ่งเลย ว่ายน้ำเป็นบ่
ไหวน้ำไหวแม่นก็นั่ง
<laughs>
เคยไหวพระบ่ ไหวน้ำมึงสิ ไหวน้ำ เอ้ย เอาเรื่องเพื่อสีลงสระ
ครับก็
มันลงเด้อ
สูบน้ำออกมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็ก็มีปลาบ้วนแบบ
แม่พ่อคอใหญ่ก็จับมาทั้ง
เห็นปลาเสด็จขึ้นมาบนตลิ่งอยู่นะครับ
อย่าไปเหลนเขาห้อยตีนมันต้องดึงดอก
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะคุ้มไหม แต่ก็พอเห็นตัวปลาอยู่นะครับ พอน้ำแห้งแล้ว
ก็จะจับป้าหยากคือมันลกเลยภาษา
ตอนนี้ลุงก็ลงไปโกยหัวกะโหลกแล้วนะครับ
โอ้สั่นเอือด
<laughs> เอ้าเก็บหอยเด้อ หอยเก็บสุดตัวเลย เฮาเฮาเมาแล้วเฮาเอาให้คุ้มนะ
ผักบุ้งน้ำบ่
<laughs> ผักยอดผักบุ้งเก็บเลยเก็บเลยยอดงามๆเก็บให้เบิด <laughs> ไอช็อตที่จับได้ปลานี่ถ่ายเน้นๆไปเลย
อันนี้ก็ถ่ายอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เพราะเราตะกร้ามาให้อ่ะ
ประกาศแล้วบอก ต้องให้ประกาศมาให้อ้ายอ่ะ กูอยู่นี่ฮะ
ปะโก้ยบนหนาใส่เสื้อสีดำมาเลยหอนแฮะ
ไปเลยละอุปกาศใน ต้องโป๊ะ ใช่เฮียใหญ่จะนั่งก็นั่งแต่นั่งนี่นี่เย็ด
เอาใส่กระสอบเลยเบียด
เฮ้ยมันจะกิน
หมูประกอบอยู่นะ
เก็บหอย หอยหอยเกี่ยวเก็บหอยแล้ว
คนเดียว
แล้วข้าวนี่มันแต่ประคออยู่นะ
เบ็ด
ชูชูชู
กินไม่หมดต้อง
ต้องรื้อผักบุ้งก่อน
เป็นไงจ้า ขังมาแม่
เดี๋ยวรื้อผักบุ้งก่อนเร็ว
มันต้องตัดก่อนนี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อยจับได้ยัง
อุ้ยเหี้ยเบ็ดเบ็ด โอ้ เอายังลงมาจ้ะ โอ้เอาไป มันมีสองตัวไหนบ้าง โอ้ผ่าน
ได้มาเผาแล้วตัวหนึ่ง
โน่เหรอ อุ้ยเอียนเอียน
ยกโชว์แน่ยกโชว์แน่
ไม่พูด เอียนเอียน
มามามาเจ้าจะลง
ว่าเลย
ถุงมาแล้ว ว่าจะไปก็จะเกียรติแรก นั่นไม่ได้จะเกียรติ เย็นดีกว่าเย็นเด้อก็ กราบ อย่าเนี่ยอย่าสีให้กราบเออ เดี๋ยวผ่านคือไปกีผ่าน ผ่านไปกี
เอียนแอล
เจ้าดิตี
ได้บ่ พูดพูดพูดไม่พูดละ
ปล่อยมันลงน้ำแล้วน้องมันค่อยวิ่งขึ้นบ้า
เย็นเย็นเย็นขันเห็นตีเลยมันจังสิ
เย็นตรงไงมึง
บ่
เงี้ยอยู่
ขอเด้อ
พักกูสิ
ครับผม
เออ
เอาเลย
เอาเลย
พอผมดอกเบิร์ดผม
เออ ที่แรกแกควันให้เขาให้ที่โอ้ยติดติดทีอยู่เว้ย เนาะ แม่นบอก เออ เวลาคนแจกให้กินมันหลายกว่าพืช
ไปอยู่ คนเหนือ
เนี่ยจะบอกแล้วบอกบอกอยู่บ่
เมียน
เดี๋ยว
นี่เราคือจูบอยู่เนาะ เมียนตัวพญายแจ้งมาเนาะ เขาเพียงโอ้ยมาเป็นเงื่อนเนาะ เอา
โอ้
โอ้
เอาทาเด้อจับป้าดิ
แนบไปไม่ดินนี่ในภูมิเนี่ย
โห
อ่ะเก้าเก้าอ่ะเก้าลื้อขึ้นเบิดก่อนเออลื้อขึ้นเบิดแล้วมันมันมันป้าสิลงเออ เอาเอาสั้นๆละสั้นๆละ
อุ้ยเหี้ยทำไปหมดแล้ว
แน่มันหนาไม้ยังอยู่ตัวนี้
เอาไว้ว่า
เบิดแล้วว่าบ่บกเว้ยโอ้
ไว้เกิน
ยบ่กันดอกกินเหล้าเบิดกบใหญ่หนึ่งว่าบ่บก
เออ
มันมันมันเริ่มไปเบิดน้ำแล้ว นี่ป้าอยู่พี่แล้ว นี่นี่นี่ป้าอยู่พี่แล้วเบิดอ่ะ นี่
เออ
นี่มันงมอยู่แถวนี้ป้าโอ้ย
โอ้ หอมดังด้วย
เอาออกให้เบิดเอาออกเบิดนี่เราล็อกคู่นี่ป้าอยู่พี่แล้วเบิดแล้ว
แอบบอกแม่กูจะดังแม่หลาย
เออ
ห้องดังหลาย
ปลาตื่นเบิด
เออ ป้าตื่น
เบ็ดปลาคอใหญ่อยู่ข้างหลัง
นี่ป้าอยู่เอาขันขันลงเมียนมาได้หลายแห่
อู้ปลาดุกใหญ่
เอลเอล
โอ้
นั่นได้พูด
ปลาดุกโคตรใหญ่
โอ้
โอ้
ไปยังก่อน
ปลาดุกปลาตะพึ่ง
มีปัญญาจับบ่เอา เฮ้ยมึงยังไม่ โอ้ยโอ้ยมึงเหยียบเหยียบ โอ้ยบาโบเด้ย
ปลาดุกโคตรใหญ่แล้วมึง
เบ็ดมาดูอยู่นี่
จ้า
ไปก่อนไปก่อน
บางทีแล้วมันคนหลายเดือนลงดอก นี่ป้ามันอยู่พี่แล้วป้ามันออกให้เบิดเออเบิดเนี่ยไม่น่ะ เสื้อไฟน่ะจับป้าเนี่ยเออ มันหมดไปแล้ว เอาขึ้นไปมันเอาขา
ได้ได้
ปืนเอาขึ้นไปเนี่ยปืนไว้ ว่าได้จี้เนี่ย เอาขึ้นไปเพื่อเราสากันละ
เอาชาวบ้านเอาปล่อยเดี๋ยวมาดูแล้วเก็บเกี่ยว
เอาอยู่เนี่ย เอาเอาไว้เอาไว้
แตกเออโอ้ยแตกเบิด
ตรงนี้เอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาไปเออ
จับ
ยังมีอยู่ว่ามีอยู่ว่ามีป้ายก่อนป้าย
อ้วนนะวะ
มันจับมาดูไง
ไม่ใช่
ป้านี่ป้าคอแล้วป้าเอง
มันดูดแล้วมันดูดคนเดียว
ไปลงหน้าทำไมป้าใหญ่เลยแล้วมาหลายบ่อแล้ว
มีเหล็กบ่
โอ้
ดูเอา
สวิงบ่
โอ้
เก็บปลา
โอ้สองตัวแล้วโอ้
จับว่าที่หลัง
พ่อก็รู้ไงก็ญาติกันตายแล้วกู
มาลงเอาตะกร้ามาก่อน
บอกเลย
ตัวแรกว่าถึงก็ลงเนาะ
เออมันโดนไปไหนเลย
เฮ็ดเล่น
เอาตะกร้ามาก่อนลุง ขอปลาดุกปลาดุก
นี่มันนี่มันปลาดุกหนักไม่ได้ว่ะ
อาจารย์ยังสวิงมาเห็นเนี่ยปลาดุกแล้ว ไม่ว่าปลาดุกปลาโหน
เอา
ปลาดุก ปลาดุกหรือปลาคอ
เอา ผมเห็นน้ำขามึงขามึงเต็มอยู่ในก็ได้ให้แล้วกว่า เดี๋ยวเขาเขาใช้ของเขา
ปลาคอแล้วปลาดุก
โอ้
เรียบร้อยสองคน
กูมันใหญ่สักต้นนั่น
รู้แต่เรียกปลาดุก เด้นะอ่ะ ปลาดุก เดี๋ยวปลาดุกเนี่ย
จับมากินไปกันละ แล้วเดี๋ยวว่าป่าตัวใหญ่ทำไหน ทำสร้างบ่
เวียนเวียนข้างหลังไงก็
ผมจะเล่นหลายพี่
ตีตีตีเอาแถวตีตีเร็ว เอาแถวตีเอา ตีตี เออทำอะไร
โอ้ตัวทอปลาโหลดนี่แหม
โอ้ยลาพูดอย่างไอ้
ชีวิตนี่โตเลยมึง
ไอ้ นี่นี่นี่ ว่าดิ กินคนนะ
พอลูกปลาดุก ลูกรถมันไม่มีอยู่นี่
ปลาโหลดมันมีปลาดุกใหญ่อยู่เลย
โอ้จับป่าเนาะ
เร็วเร็วช่างมากเลย
ใส่มาดูกี่ใส่จับเบิ้ง
โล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 
ว่าสั่นบ่
อะไร
แล้วก็คอยเอ้า
ถ้าเขาซาเล้งมาบ่
โอ้ป้าตัวนี้
คือว่าอยู่รถบ่ขึ้น
เอามาใส่กันมาใส่กันใส่กัน ตาม มาใครก็เอาเถอะมาใครเนาะ นี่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 
มันมีปลาดุกใหญ่เลยตัวนึง
นี่เสียยังเสียยังปลาดุกปลาดุกเออ
นั่นล่ะเขาเอิ้นปลาดุกแต่มีเกตเอิ้นปลาอื่น
ไม่ใช่ปลากระเดือด
ยาย ยาย
เออ
เออปลาดุกคือกัน
นี่ปลาคอ
ปลาคอปลาคอนี่
จับป้า
นี่ปลาคอ
จับป้าอย่างรถ
เนี่ยไม่อยู่บ่
จับปลาคอ
มาแล้วค่ะมันตายมันโดนแน่ ได้ปลาคอบ่รถ
ไปแล้ว
แม่บักแก้วข่อยก็อยู่นี่เบิดโอ้สมพ่อเด้อ
เออ
ได้ละมีเบอร์โตแขนนี่แม่ นี่ปลาดุกในปลาโต
เวทเอาตัวนี้มานี่ครับ
ปลาดุกนี่แม่
มาเห็นแล้ว โตหักโตเห็นว่านี่ป้าว่าป้าว่านี่
นั่นดูก็ดูก็เนี่ย ปลาดุกที่หลักเขาว่า
ป้ายังจะเพิ่มเบิดเลย ตามเบิดเลยป้า มันก็เป็น
โอ้ยพอดีเลย
หาการดูก่อน นี่ ยางใหญ่แล้วมันเอาเอาเอาแล้วอัดขัง มาคอยโกงนี่หน้า
มาล้างเด้อเอาไปล้างเธอเดียวเลยเด้อขี้ข้านล้างมื้อนี่
มาแน่ๆพี่ก็พอไง เฮ้ย
เออขี้ข้านคนมันคือ
ยับใส่กันนี่กูเป็นอย่างนี้ บ่ตายไปน้ำก่อน
อันนี้ก็ยื่นคุยอ่อนอยู่
แล้วก็
มาทั้งปีมาทั้งปี
แล้วก็เทศกันก่อน
อ๋อมันก็นักพี่น้องบักปูดเอ้ย
ไปใส่น้ำก่อนอย่าเผาเท
เทนี่เททั้งล่างก็ไปบอก
บ่บ่
ใส่น้ำก่อนหรือสิเทเลยบ่มัน
คือบัวหลังเนี่ย
บ่ล่างก่อน
อย่าเทอย่าเทเก็บเอา
น้ำเท
เออ
น้ำ
เอาน้ำล้าง
เทเบ็ด
เอาน้ำล้าง
ใส่ในเข่งก่อนโอ้ยแต่ว่า
เออเดี๋ยวเอา
เออนี่นี่
อุ้ยปลาหลายแห้ง
กระเบื้องปลาดุกใส่ยากข่อย
ปลานิ่นก็มีแหม
โอ้ปลาดุกยากแม่สองตัวแม่
สามสี่โต้หาหก
โอ้หนึ่งสองสามสี่ โอ้โห
พี่นั่นนี่เสียล่างแต่บ่ได้พ่อหอดอีหยังสั่ง มานั่งเบิ่งกันล่ะ
ปลาดุกเหลี่ยงเลย
อ๋อมันปลาดุกเลี้ยง
มันคือมีปลานิ่นวะ
เอามันก็มีดิ
มันมีน้ำมันก็จะมีป้าตัวพี่บ่าว
แม่นมันนี่ว่า
คนไม่คนไม่เดี๋ยวมันขึ้น
โอ้ดีลงเอามาติด
โอ้น้ำก็เร็วอยู่เด้อ
ลงกันมาแล้ว
คน
หมอหลุดเคยก็จะหมอนี่ก็มาเคยเรื่องเรื่องกันที่ มาปั๊บ
ต้นนี้ตีไม้เอาเอาบ่ทันเลยต้นใหญ่เติบเลยมึง
แต่มันมาพอเท่าเท่าได้จับนี่
แมนเป็นบ่เฮาก็สบายใจเฮา เฮาก็กินเหล้าอย่างเดียวเฮาเขาเลย เออมันต้องมีบัดมีตัวแทนนี่เว้ย อันนี้บ่เป็นยายายาเขาบอกยา
เกือบกูลวง
ครับครับครับ จับเครื่องลงไปจับเลยมันเนี่ยมันยังหลายเลย
ยังยังสียัง
เออนั่นน่ะขึ้นแล้วโอ้มาแม่นต้นนั้นเว้ยต้นนั้นใหญ่กว่านี้
เอาเครื่องมันกอดไม่นานไม่กอด
ต้นนั้นใหญ่กว่านี้เลยอันบักแอวมันเอาบ่ทัน
อุ้ยนี่ ปลากระเดือ ให้เบิดเลยแท่งเลยนี่ชื่อตั้งห้าพันคนเลย
อืม ถ้าให้ผัวกู
นั่นเตะอย่าเล็บถือขึ้นนั่น
แม่นเตะเดี๋ยว
คนโดดโดดเลยโดดคุบเลย
อันคู่เก็บมันก็ถือมาตั้งผีไว้นะ เฮ้ยมันกำลังตึงหนึ่ง
ตกลงตกลง
นี่แล้วก็ไปแล้ว
ไอ้พ่อใหญ่จ่าเดี๋ยวมันจับเอาเด้อ
เออคุณยังจ่าแล้ว
มันบุญเนี่ย
ว่าถูกตอนวันที่
บ่แม่น เราใส่กูเสียเว้ย
มาไปกันเดียวเดี๋ยววะ
ก็ต้อป้อเฮาเลยว่านะ บักไหนเป็นคนรักใส่กู
อันนี้อันนี้ประสาทจาเรือเรือออกมาวัดเรือเรือมากลางสาใต้อยู่
เอาเก็บแล้วโก้มันแน่บ่ทันปาดขึ้นมาอีกมาโก้มันเก็บมาโก้มาในโลกลาง
เพราะไงนี่งานเพราะไงสูบป้าเลยผมสูบป้าเลย
โอ้ย เก็บก่อนเก็บ ขึ้นมาแล้วลูกก็สั่น อุ้ยลูก
ไปดิล่ะ
ไปใส่โอ่งเลย
ของเที่ยวเฮาไหนอยู่
กำลังกำลังปลาดุกไว้ปลาดุกไอ้ต้องปลาดุกไอ้กูว่า
แต่ว่าพี่นี่ปลาดุกหลายเด้อ
เออ ใกล้หัวหน้าเฮา
ปลากระเดินเขาบ่เอาดอก ก่อน แต่ว่าอันคุณเตา อุ้ยอย่าหลงเกี่ยวเด้อ
มีน้ำเลยอัน
อู้ป้าไหม
คิดแล้ว
ไปถึงต้นนี้นี่
ขันขันขันยาว่าหยังมันเดี๋ยวกูหลังป้อป้อ เออ
กันหรือว่า
อีหลี
ได้สองสามเม็ดย่างบ่ถูกทางนอนเลยเหนื่อย
มันมาเลย
นอน
เอียครับ
แต่ว่านอนได้เทื่อเดียว
ใส่กินปลาโชว์นะ
เลยเออ นอนได้เทื่อเดียว
มันกลางอยู่ อืมอร่อยมาก อร่อยมาก
กลัวมากอยู่บ่ปุ๋ย
บัวเขาขวบเดี๋ยวมา
เอามา
เป็นถุงหยัง
เอามา
มาอยู่บ่แม่เอาใส่ให้อยู่บ่
เอามา
เออดีดิ
ยายบ้านบ่จัดให้
เออ
ต้องเขา
เอาขวงเอามา
เออ
มันแม่นข้าวคั่วบ่แม่นในง่าสมบ่
เอาหัว
เออข้าวคั่วอยู่เว้ย
เอามาแต่ผมบ่ได้ใส่
งามเลย มันก็บ่แซ่บอยู่บ่ใส่
มาครับ อันนี้เป็นปลารวมครับผลงาน ผลงานปลารวม
จับปลาดุกเด้อ
เออ
จับปลาดุก เออเฮามาละครั้งนึง
อันนี้ก็ คุ้มค่าราคาเหมาอยู่นะครับ ปลารวมเรา
ห้าร้อยนี่ห้าร้อย
ห้าร้อย
เออห้าร้อยนี่
โอ้นึกว่าแปดร้อย
ใช่ จบแปดร้อยยังไม่ได้สูบ
หรือ
เออ
อ๋อ ดุกช่อน
โอ้ย ต้นเลี้ยงไว้พ่อหมอ
อ๋อ ห้าร้อย
โอ้ไม่ใช่แล้วเขาหันรถป่ะเนี่ยจะยิงที่นี่กับแม่
โอเคครับผม สระนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวไปดูกันบ่อหน้าว่าจะมีไหมนะครับ ติดตามชมคลิปหน้าครับผม